สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องคือเก่าครับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ได้ห่างหายจากพี่น้องเข้าไปหลายมือเนาะมีภารกิจหลายในงานเนาะครับเนาะก็เลยบ่มีเวลาว่างมาให้พี่น้องเขาครับ วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิมาถ่ายเบิ่งได้อที่เคยเว้าเคยที่ไปเยี่ยมยามอ้ายชายเนาะครับผมที่เพิ่นปลูกบักซีดาไว้เนาะครับบักซีดากิมจูนะครับผมก็เลยได้เอามาลองปลูกเบิ่งอยู่ข้างบ้านสี่ต้นครับพี่น้อง ผมว่าสี่ต้นก็น่าสิพอพอกินแล้วก็อิ่มสำหรับหลายๆท่านนะครับ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิมานำเสนอเพราะว่า ช่องใหญ่ๆเขาก็ลงเกี่ยวกับสวนกันหยังไปหมดแล้ว แต่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพยายามหาช่องว่างเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่เวลาน้อยนะครับ ผมเวลาน้อยผมบ่ค่อยมีเวลาที่จะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ แต่ก็อยากมีกินมี หลายๆอย่างข้างทางข้างเฮือนเฮานะครับ ผมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เลยมานำเสนอว่านี่เด้อครับ การปลูกบักซีดาข้างเฮือนนี่ก็เฮือนครับ ผมนี่ก็ซีดาครับ ผมก็ปลูกไว้สามต้นสี่ต้นนะครับ ผม นี่แหละครับ ผมนี่เด้อครับ ผมก็ปลูกใส่ปอกปอกเลยครับ ง่ายดีครับ ผม นี่แหละครับ พี่น้องเฮา ดินบ่ต้องหลายครับ เอาแคบๆก็ได้ครับเฮาก็มา มาปลูกมาปลูกไว้ไว้กินบ่จำเป็นต้องซื้อเขาเด้อครับ พี่น้องเด้อนี่แนวทางดีๆเห็นว่าผมปลูกไว้อยู่สี่ต้นเนี่ยผมก็เริ่มห่อแล้วครับ ผม บักซีดาชุดนี้ก็ชุดที่สองแล้วเด้อครับนี่เห็นบ่ครับ ห่อบ่ทันแล้วหน่วยก็หลายหลายห่อบ่ทันครับเพราะว่าบ่มีเวลาว่างเด้อครับ พี่น้อง นี่แล้วซ้ำเฮาบ่ต้องบ่มีดินหลายพื้นที่หลายก็เฮ็ดหน่อยๆก็ได้ครับข้างเฮือนเฮานี่ครับผม มันก็พอได้กินอยู่เด้อครับ พี่น้องเด้อนี่นุ่งวนก็นำเสนอให้เห็นเด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ละบักซีดา เนี่ยฮอดฮอดฮอดจังหวะกำลังห่อพอดีเด้อครับเนี่ย จากที่ศึกษามาเพิ่นว่าหน่วยซ้ำนี่ล่ะซ้ำเหรียญสิบก็เริ่มห่อได้แล้วครับ นี่แหละครับวันนี้ภารกิจของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ได้สิได้มาห่อครับผม ห่อซีดาปลูกข้างเฮือนก็ได้กินเด้อครับ เฮาก็สิได้ประหยัดเด้อครับบ่ต้องไปซื้อเขาซุอย่างโลดครับ นี่ก็หนึ่งก็รู้เลยว่าหนึ่ง ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่ามันอยู่นำเฮือนเฮาเนาะครับเนาะเฮาเฮ็ดหยังก็ฮู้ ปลูกเจ้าของกินเนาะครับเนาะบ่จำเป็นต้องใส่สารเคมีเนาะหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็มีขี้ไก่ขี้งัวเฮานี่แหละเอามาใส่ มันก็บ่เขียวคือเขาใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ว่าเฮาเน้นเน้นความปลอดภัยนะครับ เพราะว่า ทุกคนก็ฮู้อยู่แล้วว่าบักซีดานี่มีวิตามินซีสูงเนาะครับเนาะวิตามินเพิ่นหลาย หลายกว่าบักส้มอีกเฮากับปลูกบักส้มบ่ได้คือทางเขาเฮากับปลูกบักซีดาก็ได้ครับปลูกข้างเฮือนเอาไว้กินเฮานี่ครับผม หนูวนแนะนำด้วยครับอยากให้ลองปลูกไว้นะครับเพื่อมันจะได้เป็นผลไม้เฮาบ่จำเป็นต้องสิได้ซื้อเขาทุกอย่างลงทุนสามสิบห้าบาทพี่น้อง ผมซื้อมา สามสิบห้าบาทมาปลูกไว้คันแม่นไปซื้อเขาโอ้บอกหน่วยหลายๆนี่คือว่าเป็นจักบาท กินสองรอบก็คืนทุนแล้วครับผมลองปลูกไว้เด้อพี่น้อง นุ่มนุ่มวนคนละเอียดพยายามสิแนะนำ ให้พี่น้องเฮาเฮ็ดเด้อคือจุดจุดเล็กๆน้อยๆที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด นำเสนอก็เพื่อให้หมู่เฮานี่ล่ะ สิได้เห็นว่าเอ้ยการเฮ็ดอยู่ข้างเรือน ข้างเรือนมันก็ได้ตัว บ่จำเป็นต้องไปซื้อเขาอย่างเดียวนะลองเฮ็ดลองปลูกเบิ่งครับ เดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขออนุญาตไปห่อก่อนเด้อครับมื้อนี้ภารกิจห่อบักซีดาครับผมห่อ อันฮ้อนแห้งก็สิเซาเด้อครับมันมันเฮือนเจ้าของเนาะครับเนาะเฮาก็บ่จำเป็นต้องหลายแต่ก็ห่อไปได้หลายแล้วล่ะครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวสิห่อไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเพราะว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดกำลังห่อไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้ออยากแนะนำอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ การเฮ็ดได้จะดีมากเลยครับ เนี่ยนะครับ ให้เบิ่งเลยครับห่อไปเรื่อยๆครับ กำลังออกหน่วยหลายๆถือผลบ่จักครับผม เพราะเฮาก็บ่แม่นมืออาชีพแต่ว่าเฮ็ดไว้เพื่อไว้กินก็โอเคอยู่ครับ อยากแนะนำพี่น้องเฮาเด้อครับเด้อลองเบิ่งครับไปเดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะไปห่อก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับบัดห่อแล้วครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่ทันบ่ทันแล้วนะครับก็เหลือแน่อยู่แต่ว่ากระดาษที่หนุ่มอุบลไปขออ้ายซ้ายเรามาเนาะหมดแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอาติล่ะครับนี่ว่าเขาว่าเศรษเศรษฐกิจพอเพียงครับผม ต้นเดียวเด้ครับนี่เอา พี่น้องเบิ่งเขาเขาปลูกเขาซื้อมาต้นสามสิบห้าบาทเนาะพี่น้องเขามาปลูกเขาสิได้กำไรปานใดครับ เบิ่งติล่ะครับ ขนาดหนุ่มอุบล <laughs> ห่อต้นเดียวนะครับจนกระดาษหมดกระดาษได้มาหลายอยู่ครับ ต้นเดียวสิได้จักโลพี่น้องเบิ่งติล่ะ ปาดเบิ่งติล่ะผมห่อ ห่ออาจสิบ่งามคือเขาเด้อครับแต่ก็ว่าพยายามเฮ็ดนะครับเขาว่ามันก็พอได้กินอยู่นะครับพี่น้องเฮา หน่วยก็เหลือหลายเด้อครับส่วน หนุ่มอุบลก็เอาเฮ็ดตามสภาพเนาะครับเนาะ นี่แหละเขาบอกเศรษฐกิจพอเพียงครับพี่น้องลองเบิ่งนะครับปลูกไว้นำข้างบ้านเฮานี่ล่ะ เหลือหลายครับเหลือหลายหน่วยผมบ่ทันได้ห่อเห็นบ่ครับพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงเฮ็ดได้อีหลีเด้อครับพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งข้างบ้านเจ้าของนี่ล่ะข้างๆกันนี่ล่ะครับพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับ นี่แหละครับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ฝนตกนำล่ะครับก็เลยว่าเซาบวกกับกระดาษเหมือสู่แล้วครับ เห็นว่าหน่วยก็เหลือหลายเด้อครับขนาดทันได้ห่อเด้อครับ ต้นหนึงก็โอ้ยกินจนขี้คร้านแล้วครับพี่น้องเฮาผู้มากินบักซีดาครับ ปลูกข้างเรือนลองเบิ่งนะครับปลูกไว้โลดครับผมว่า มันเหมาะ เฮาก็สิได้ประหยัดนะลงทุนเอาซื้อมา สามต้นร้อยก็ได้พี่น้องลองเบิ่งนะครับมาปลูก ผมว่ามันพอได้กินอยู่นะครับเพราะว่าผมเคยกินไปสุดหนึ่งอยู่ตะกี้ก็ห่อแบบถุงเฮาห่อธรรมดาล่ะครับบ่ได้เฮ็ดดีคือ พระเจ้าดอกพอดีไปเบิ่งสวนอ้ายชายมาเนาะเพิ่นพาเฮ็ดโอ้เพิ่นเฮ็ดดีเลย ลองเบิ่งก่อนนะผมก็เลยมาเฮ็ดเบิ่ง คืออยู่เด้อครับเพื่อได้กินเด้อครับเด้อ ผมว่ามันพอได้กินอยู่ลองเฮ็ดเบิ่ง นี่แหละครับว่าเศรษฐกิจพอเพียงปลูกข้างบ้านครับผมปลูกใส่ปอกเด้อครับดูแลง่ายครับใส่ปุ๋ยใส่หยังก็ง่ายนี่ครับ ต้นนี้ก็ห่อห่อได้น้อยเดียวนะครับกระดาษหมดแล้วครับ นี่แหละครับ ผมว่าพอได้กินอยู่พี่น้องเฮาลองเบิ่งนะครับ นี่แล้วข้างบ้านข้างหัวเฮานี่แหละ อ่าต้นนี้ก็หลายอยู่ครับบ่ทันได้ห่อ นี่นี่ก็ห่อได้แน่อยู่ครับ กระดาษเมิดก่อนนะครับพี่น้องลองเบิ่งผมว่าอยากให้ลองเบิ่ง ว่า บักซีดาข้างเฮือน มันก็เฮ็ดให้เฮาง่ายมีผลไม้กินเนาะครับเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เนาะกินข้าวกินปลาแล้วก็หาแนวมาล้างคาวนี่นะ ของหวานเนาะครับเนาะเฮาก็ว่าปลูกเองดูแลเองมันก็ปลอดภัยสบายใจนะครับเนาะ ใส่ขี้งัวขี้ควายเฮานี่ละ ผู้มีขี้ไก่ก็ใส่ขี้ไก่เด้อครับ พอได้กินอยู่พี่น้องลองเบิ่ง สำหรับหนุ่มหนุ่มอุบลมองว่ามันมันดีเลยล่ะโอเคเลยล่ะครับ ผลไม้ข้างบ้านครับผม นี่แล้วหนุ่มอุบลก็ปลูกไว้ ปลูกพอได้กินอยู่ครับ ปลูกบักสีดาแหน่ เห็นบ่ครับโอ้ยผมว่า พอได้กินได้อยู่อยู่ครับ เนี่ยข้างๆกันก็มีบักส้มโอเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งครับ เนี่ยปลูกไว้โลดครับข้างเฮือนผมว่าพื้นที่น้อยๆหนุ่มอุบล อยู่ข้างเฮือนก็ปลูกพอได้กินอยู่ครับนี่ก็ส้มโอ หน่วยหลายเด้อครับ ส้มโอนี่ก็บ่ค่อยได้เก็บดอก ผู้มักดอกปลูกไว้ซั่นล่ะครับนี่ครับ มันอยู่ข้างในแน่เด้อบักส้มโอ หลายอยู่แต่ก็ว่าบ่ค่อยกินเพิ่นปานใดดอก พู้น หน่วยหลายอยู่ครับพู้น นี่ก็ส้มโอ ขยันปลูกก็ค่อยได้กินนะครับเด้อพี่น้องเฮาอย่าไปซื้อเขาหลายลองซื้อมาปลูกนี่นะครับเห็นบ่ครับบักส้มโอผมก็ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่ครับ โอ้ยไว้พุ่นจนสุกแล้วเหลืองอ่องๆอยู่ นี่แหละครับปลูกเองมันก็หลายครับมีได้กินได้อยู่ได้อยากอยู่ครับลองเบิ่ง ครับผมพี่น้องเฮา นี่มาเบิ่งมุมนี้ก็สิเห็นดีนะพู้น ข้างในก็หลายครับเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับเขาว่าเศรษฐกิจพอเพียงเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ปลูกไปเบิ่งมันสิพอได้กินได้ใช้อยู่มั้ง เพี้ย เห็นบ่ล่ะครับพี่น้อง นี่แหละ ปลูกปลูกลองเบิ่งเด้อครับปลูกโลดมันพอได้กินได้อยู่อยู่ ส้มส้มโอแหน่ บักสีดาแหน่ครับผมปลูกโลด นี่ โอ้วันนี้พาเบิ่งผลไม้เนาะ เพี้ย ม่วน หลายอยู่พี่น้องพอได้กินได้อยู่อยู่ ลองปลูกเบิ่งนะครับเด้อผู้ใดว่างๆ ผมว่ามันพอได้กินอยู่ ครับผมสุดท้ายท้ายสุดแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็หนุ่มอุบลคนละเอียดก็ ฝากพี่น้องที่รับชมคลิปหนุ่มอุบลคนละเอียดอยู่ก็อย่าลืม กดติดตามให้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนละเอียดได้มีแรงเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากช่วงนี้ก็คลิป ขาดหน่อยนึงนะครับฝนตกคักเมืองอุบลครับตกดีตกจนบ่ ออกไปไสมาไสยากกลางคืนก็ตกครับผม นี่แหละครับผลงานพี่น้องคิดเอาที่หลักครับมันใหญ่มาก พอได้กินอยู่เนาะครับย่างมาขาเงื่อนก็เด็ดป๊อดเด็ดป๊อดนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อนี่ช่วงนี้ฤดูฝนโควิดก็มาหลายแล้วหลายหม้องนะครับเนาะก็ฝากพี่น้องเฮาระวัง ให้เด้อครับสุดท้ายท้ายสุดก็สวัสดีสวีดัสครับผม